เป็นตัวอักษรสีแดงนะครับ แล้วก็โลโก้สีแดงสเกิร์ตของตัว BM Sport นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านท้ายเราก็ดูบึกบึนนะครับ ดูแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ โอ้โห ช่วงท้ายนี่มันจะกว้างอะไรขนาดนี้ครับผม ครับ สวัสดีครับผมป๊อปนะครับ จากมิตซูบิชิตระการมอเตอร์ราชบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำรถ 1 ตัวนะครับที่ขายดีนะครับผม ด้านหลังนะครับจะเป็นในเรื่องของตัว Single Cab นะครับ Pro 4 Wheel นะครับ เกียร์ธรรมดาที่เห็นอยู่นี้นะครับ สีดีนะครับ ราคา 716,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้านะครับวางใจนะครับว่าให้ผมจะแต่งรถให้ ลองดูกันครับว่าคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ จะหล่อดุดันตามที่ลูกค้า วางใจให้ผมแต่งรถให้ไหม ดูครับว่ามีอะไรบ้าง เชิญครับ มาครับผมดูนะครับ ด้านหน้านะครับ เรามีเป็นตัวอักษรสีแดงนะครับ แล้วก็โลโก้สีแดงให้ความดุเด่นดูสปอร์ตด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับ พร้อมกับด้านข้างเรามาดูกันครับว่าตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนหลอดไฟเป็น LED นะครับ สว่างชัดเจนกลางคืนมองปลอดภัยแน่นอนครับผม มากับไฟตัดหมอกด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นในเรื่องของตัวสเกิร์ตของตัว BM Sport นะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าอยากจะได้ความสปอร์ตดูดุดันขึ้นมานี่เลยครับ มาครับด้านข้างนะครับนี่เลยครับชุดซุ้มโป่งล้อนะครับ ตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ ความดุดันความเข้ม ความดุเข้าไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้านะครับเลือกเป็นตัวยางปกตินะครับ ซึ่งลูกค้าจะไปเปลี่ยนยางเองทีหลังนะครับ ตัวนี้ความหล่ออยู่ที่ลูกค้าเลือกแล้วนะครับ ตัวนี้มาต่อไปนะครับ ด้านข้างจะมีเรื่องตัวคิ้วกันสาดข้างนะครับ เป็นหนึ่งขาดไม่ได้เลยนะครับสองในเรื่องของตัวนี่เลย บันไดข้างแบบเหล็กนะครับ ตัวนี้จะแข็งแรงดุดันขึ้นไปอีกนะครับ แต่นี่ครับมาพร้อมกับรับประตูคิ้วด้านข้างประตูตัวนี้จะรับกันได้ดีเลยนะครับ นี่เดิมๆเขามาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ สวยๆเลย อ่ะมาครับนี่ครับด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับด้านท้ายเราก็ดูบึกบึนนะครับ ดูแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ มาพร้อมกับตัวนี่คอกแต่งเข้าไป รถดูเต็มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ นี่ครับที่ขาดได้เลยครับผม นี่กันชนท้ายแบบเหล็กแบบของตัว Outlander ครับตัวนี้มาแบบแข็งแรงนะครับ นี่หูลากจริงๆนะครับ มาได้หมดเลยนะครับ นี่แล้วก็นี่ครับที่ขาดไม่ได้โลโก้แดง ครับผมและนี่นะครับภายในของเรานะครับพวงมาลัย3ก้านนะครับนี่จับถนัดแน่นอนครับผมพร้อมปุ่มชั้นที่พวงมาลัยนะครับนี่หน้าจอขนาด 10 นิ้ว ใหญ่สุดในกลุ่มแล้วนะครับ ตัวนี้มองง่ายใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นชุดเกียร์นะครับ Easy Select 4 Wheel Drive ของเรานะครับ ใช้งานง่ายครับหมุนได้เลยนะครับ และนี่ครับเป็นเบาะนะครับ แบบ 2 ตอนแยกซ้ายขวาเลยครับตอนนี้นั่งสบายแยกกันครับผม และนี่นะครับช่วงท้ายนะครับป๊อปฝากแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับดอกเบี้ยต่ำพิเศษแล้วครับผม 0.89% 4 ปีนะครับ ลูกค้าเก่านะครับลดสูงสุด 30,000 บาทนะครับเกษตรกรราชการนะครับ รับเพิ่มอีก 15,000 บาทนะครับ โบตัวนี้นะครับสามารถดาวน์ขั้นต่ำได้เลยนะครับ 19,900 หรือจะรับเป็นของแต่งแบบนี้ทั้งคันเลยก็ได้นะครับ ยังไงทักหาป๊อปได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวชอบแบบไหนทักมาบอกกันได้เลยครับ นี่ก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับสวัสดีครับ